โอ้โห กว่าจะถึงคิวข้าน่ะ น้ำในบ่อนั้นก็คงหมดแล้วนะ สวัสดีค่ะ โอ้โห น้องมินดาต่อสะพานแขวนอยู่เหรอคะอ่าสวัสดีเพื่อนๆค่ะ ฝากกดติดตามน้องไว้ด้วยนะคะ นี่สองสาวกำลังต่อเลโก้กันสนุกเลยค่ะ พี่สาวของเราเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะ <laughs> เราก็มาต่อเลโก้กับน้องต่ออ่ะสองสาวจ๋าแม้ว่าเราไปฟังนิทานดีไหมคะอ่าแบ่งปันเพื่อนๆด้วยเนาะอ่าถ้าอย่างนั้นไปกันเลยค่ะ นิทานเรื่องหนูสามตัว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ได้มีเจ้าหนูสามตัวเป็นเพื่อนรักกัน และเมื่อฤดูแล้งมาถึง เจ้าหนูสามตัวก็กระหายน้ำเป็นอย่างมาก โอ้ย อากาศร้อนเหลือเกิน พวกเรายังไม่ได้กินน้ำกันเลยนะ ข้าน่ะหิวน้ำเหลือเกิน ใช่ ข้าเองก็เหมือนกัน เริ่มจะหมดเรี่ยวแรงแล้วนะ ข้าว่าเราเดินทางหาน้ำกันดีกว่านะ เผื่อเจอ เจ้าหนูทั้งสามตัวเริ่มคุยกันถึงอากาศที่ร้อนอบอ้าวและแห้งแล้ง พวกมันจึงเริ่มเดินทางหาน้ำเผื่อพบเจอ ในที่สุดเจ้าหนูสามตัวก็ได้มาพบกับอ่างใบใหญ่ที่มีน้ำอยู่ก้นอ่างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น และอ่างใบนี้ก็ลึกมาก พวกเรานี่ไงอ่างน้ำ แต่ว่าในก้นอ่างน่ะมีน้ำอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะ เราจะกินกันอย่างไรล่ะ เจ้าหนูตัวที่หนึ่งได้เอ่ยถามเพื่อนๆ เจ้าหนูตัวที่สองจึงได้เสนอความคิดว่า ในเมื่อน้ำมันอยู่ก้นอ่างแล้วอ่างก็ลึกมากแบบนี้ พวกเราน่ะควรจะต่อตัวลงไปไหม จับหางกันทีละตัวทีละตัว แล้วผลัดกันไปกินน้ำ หนูตัวที่สามได้ยินเช่นนั้นจึงพูดขึ้นว่า งั้นตกลงตามนี้แหละ เอาตามที่เจ้าเสนอมานะ ไม่รอช้าพวกมันเริ่มขั้นตอนการต่อตัว ด้วยการหย่อนหนูตัวแรกลงไปดื่มน้ำก่อน แต่เมื่อหนูตัวแรกลงไปดื่มน้ำเสร็จเรียบร้อย น้ำในอ่างนั้นก็เกือบหมดเต็มที เมื่อหนูตัวที่สองเห็นว่าน้ำเกือบจะหมดแล้ว มันจึงคิดในใจว่า โอ้ น้ำที่เหลือคงไม่เหลือพอสำหรับข้าแน่ๆ หนูตัวที่สามจึงคิดในใจเหมือนกันว่า โอ้โห กว่าจะถึงคิวข้าน่ะ น้ำในบ่อนั้นก็คงหมดแล้วนะ เมื่อเป็นเช่นนั้น เจ้าหนูอีกสองตัวจึงพากันกระโดดแย่งลงไปดื่มน้ำที่เหลืออยู่ ขอข้ากินด้วย ขอข้ากินด้วย ข้ากินด้วย และแล้วเมื่อพวกหนูกินน้ำกันจนหมด มันก็เพิ่งคิดได้ว่าอ่างนั้นสูงและลึกเกินไป เกินกว่าที่พวกมันจะกลับขึ้นมายังข้างบนได้ ดังนั้นหนูทั้งสามตัวจึงต้องติดอยู่ที่ก้นอ่างนั้นตลอดไป ไม่น่าเลย พวกเราไม่น่าแย่งกันมากินน้ำเลย ใช่ใช่ แล้วเราจะขึ้นไปกันอย่างไรล่ะทีนี้ ช่วยด้วยข้าไม่อยากตายอยู่ในนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการไม่ไว้ใจซึ่งกันและกันทำให้ปัญหารุนแรงมากยิ่งขึ้น ต่อไปเป็นนิทานเรื่องที่สองของวันนี้ค่ะ นั่นก็คือเรื่องต้นมะกอกและต้นมะเดื่อ กาละครั้งหนึ่งณพื้นป่าอันกว้างใหญ่ ได้มีต้นมะกอกและต้นมะเดื่อยืนต้นอยู่ใกล้ๆกัน เมื่อฤดูหนาวมาถึง ต้นมะเดื่อก็ผลัดใบออกหมดจนเหลือแต่กิ่งก้านที่ไร้ใบ เมื่อต้นมะกอกเห็นการเปลี่ยนแปลงของต้นมะเดื่อ จึงหัวเราะเยาะแล้วพูดว่า เจ้าต้นมะเดื่อ <laughs> ทำไมเจ้าดูน่าเวทนาเช่นนั้นล่ะ เจ้าคงต้องทนอยู่ในสภาพที่น่าเกลียดเช่นนี้ไปอีกนาน จนกว่าฤดูหนาวจะผ่านไปเลยนะ <laughs> ผิดกับข้านะ ที่ยังคงมีใบเขียวชอุ่มตลอดทั้งปี <laughs> ต้นมะเดื่อได้ยินต้นมะกอกพูดเช่นนั้นก็ไม่มีอันใดจะตอบโต้ แต่หลายวันต่อมาก็ได้เกิดหิมะตกลงมาอย่างหนัก และหิมะหนาทึบก็จับอยู่ตามใบและกิ่งก้านของต้นมะกอกเต็มไปหมด ในไม่ช้าต้นมะกอกก็แบกรับน้ำหนักของหิมะไม่ไหว ทำให้กิ่งก้านของมันหักระเนระนาด ไม่เหลือร่องรอยของความสวยงาม โธ่กิ่งกิ่งก้านของข้า กิ่งก้านที่เคยเขียวชอุ่มสวยงาม ตอนนี้หักไปหมดแล้ว โอ้ เจ้าต้นมะกอกได้เอ่ยขึ้นด้วยความเสียใจและเสียดาย ต้นมะเดื่อจึงพูดกับต้นมะกอกไปว่า เจ้าต้นมะกอก ถึงแม้ว่าข้าน่ะจะผลัดใบจนเหลือแต่กิ่งก้าน แต่นี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ข้าน่ะมีชีวิตรอด โดยที่ไม่รับอันตรายใดๆเลย ต้นมะกอกได้ยินต้นมะเดื่อพูดดังนั้นก็ไม่มีอันใดที่จะตอบโต้ เนื่องจากกำลังเสียใจที่กิ่งของตนเองนั้นหักหมด ในที่สุดฤดูหนาวก็ผ่านพ้นไป ต้นมะเดื่อก็ผลิดอกออกใบแตกใบใหม่อย่างสวยงาม ส่วนต้นมะกอกนั้นต้องใช้เวลาซ่อมแซมกิ่งก้านที่หักเสียไป คงต้องใช้เวลาผ่านไปอีกเป็นฤดูกาล นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าในสิ่งเลวร้ายย่อมมีสิ่งดีแฝงอยู่ และในสิ่งดีย่อมมีสิ่งเลวร้ายซ่อนอยู่เช่นกัน ต่อไปเป็นนิทานเรื่องสุดท้ายของวันนี้ค่ะเด็กๆนั่นก็คือเรื่องการแบ่งเนื้อของราชสีห์ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ป่าอันกว้างใหญ่ที่เป็นที่อาศัยของเหล่าสัตว์ทั้งหลาย และวันนี้เองราชสีห์เจ้าป่าก็ได้ออกไปล่าเหยื่อพร้อมกับสุนัขจิ้งจอกหมาในและหมาป่า ไปลูกน้องของข้า ไปล่าเหยื่อกัน ถ้าได้ส่วนแบ่งมาข้าจะได้มาแบ่งให้พวกเจ้าด้วย <laughs> ฮ่าฮ่า ราชสีห์เจ้าป่าได้เอ่ยขึ้น ไม่นานนักพวกมันก็ได้พบกับเหยื่อตัวหนึ่ง นั่นก็คือกวาง พวกมันจึงได้รีบวิ่งเข้าไปตะครุบกวางตัวนั้นจนตาย จากนั้นราชสีห์ก็พูดขึ้นมาว่า เอาละข้าจะแบ่งเนื้อกวางออกเป็นสี่ส่วนนะ ขอรับท่านราชสีห์มามาพวกเรามาช่วยกันถลกหนังและแบ่งเนื้อกวางออกเป็นสี่ส่วนเร็วๆเสียงสุนัขจิ้งจอกบอกกับหมาในและหมาป่าเมื่อแบ่งเนื้อเสร็จเรียบร้อยราชสีห์ก็พูดขึ้นว่า <laughs> ในฐานะที่ข้าเป็นเจ้าป่าเนื้อส่วนแรกต้องเป็นของข้า และเนื้อส่วนที่สองนั้นก็ต้องเป็นของข้าเพราะข้าเป็นผู้ตัดสิน <laughs> และส่วนที่สามก็ต้องเป็นของข้าเพราะข้าร่วมล่าเหยื่อด้วย ส่วนส่วนที่สี่ <laughs> ข้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าใครจะกล้าเข้ามา <laughs> เมื่อสุนัขจิ้งจอกหมาในหมาป่าได้ยินเช่นนั้นก็รู้สึกสลดใจเป็นอย่างมากจึงได้เอ่ยถามไปว่า แล้วส่วนของพวกเราล่ะท่านราชสีห์ ราชสีห์ได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับไปว่า ก็บอกแล้วไงว่าใครกล้าก็เข้ามา <laughs> สุดท้ายแล้วสุนัขจิ้งจอกหมาในและหมาป่าต่างก็พากันโอดครวญที่ไม่ได้รับส่วนแบ่งเลยแม้แต่น้อยแต่ก็ทำอันใดไม่ได้เพราะไม่มีใครกล้าไปงัดข้อกับราชสีห์ผู้เป็นเจ้าป่า นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าจงหลีกหนีจากผู้ปกครองที่ไร้ซึ่งความยุติธรรม สองสาวจ๋านิทานสนุกไหมคะอ่าฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่แม่มีนิทานมาฝากแบบนี้อีกนะเอาวันนี้สองสาวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนลูกบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะจุ๊บๆค่ะเก่งมาก